สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปลูกต้นมะริดกันนะครับ ต้นมะริด มะริดเป็นไม้ทางฟิลิปปินส์ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ คร่าวๆคือมะริดเนี่ย เป็นไม้ที่ ใช้ทั้งไม้ และผลนะครับ ผลกินได้นะครับ ผลสุกจะลูกสีส้มๆแดงๆนะครับ ส่วนไม้เนี่ยเป็นไม้มีราคา ตามข้อมูล บอกว่าลองลอง ไม่ห่างจากไม้พยุงนะครับ เนื่องจากไม้มีลายสวย ส่วนมากจะนำไปทำพวกประเภท เครื่องดนตรี เช่นพวกกีตาร์ พวกไวโอลิน เครื่องดนตรีต่างๆที่ใช้ไม้ เพราะว่ามีลายสวย สีสวย เสียงดีนะครับ ส่วนต้นพันธุ์นี้ได้มาจากท่านอาจารย์อัน อาจารย์อันสุขวัฒน์ ในศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อน มหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ได้มานานแล้ว ไม่ได้ปลูกสักที วันนี้ ได้เลิกปลูกสักทีละ หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่กับ ต้นมะริดนะครับ เดี๋ยวยังไงจะหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ ได้รับทราบกันนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกอยู่ในกระถางมา เป็นปีแล้วนะ ใกล้เคียง เพราะว่า ต้นสูงเมตรกว่าแล้ว โอ้รากทะลุเลย รากทะลุ รากทะลุ ไม่ได้เอากรรไกรมาตัดด้วยเนี่ย นี่ ออกมาแล้ว ปกติแล้วผมปลูกจะใช้วิธีการตั้งลงไปบนพื้นเลย ไม่ตีหลุมอะ ไม่ขุดหลุมอะ ตั้งวางอย่างนี้เลย แล้วโกยดินมาถมเอา ต้นมะริดเป็นต้นต้นไม้ ต้นเป็นทรงพุ่ม ประโยชน์ได้เยอะนะครับ เป็นร่มเป็นร่มเงาได้ด้วย ทนแล้งทนน้ำท่วมขังได้ดี วิธีการปลูกแบบโกยดินมาถมโคนเนี่ย เราต้องถมเป็นระยะระยะเรื่อยๆตามขนาดต้นที่โตขึ้น ครับเพราะทรงพุ่มแผ่ออกไป รากก็ออกไปตามด้วย ครับ หลักการของ ไม้ผล หรือไม้ยืนต้นก็คือ ทรงพุ่มไปถึงไหนรากไปถึงนั่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งต้น ก็เอาไว้ตรงนี้อีกสักต้นหนึ่ง ระยะห่างประมาณสี่เมตร เหมือนเดิมเลยคือตั้งลงไปบนพื้นแล้วโกยดินกลบ เรียบร้อยอีกหนึ่งต้น เรียบร้อยเรียบร้อยต้นที่สอง เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะมีร่มไม้ ให้พัก บังแดด นี่ครับปลูกแบบถมโคนเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้ก็จะเป็น เนินดินขึ้นมา เหมาะสำหรับพื้นที่ที่เวลาฝนตกแล้วจะมีน้ำขัง เป็นเวลานานหลายๆวันนะครับ ถ้าเราขุดขุดหลุมปลูก ก็เลยเป็นการเหมือนเอาต้นไม้ไปฝังดินเลย นะครับ น้ำระดับราก เวลาฝนตกถ้าสะสมนานๆก็จะแช่รากก็เกิดเรื่องของรากเน่าโคนเน่าขึ้นมาอีกนะครับ แบบนี้ปลอดภัย แต่ว่าเราก็ต้องพูนดินขึ้นไปเรื่อยๆตามขนาดของต้นไม้ ก็เหมือนทั่วไปนะครับ ปลูกเสร็จเราก็รดน้ำให้ชุ่ม เพื่อให้ ดิน หรือวัสดุปลูก ยึดเกาะกับราก เรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธีการ